โอเคครับก็กลับมาอีกแล้วนะครับ มาต่อจากคลิปที่แล้วของ Star Rail เลยอ่ะ ก็คืออัดนี้เลย อ่ะครับก็หลังจากที่เราปลดมาแล้วนะครับ ก็ มีการให้ดูตัวละครนะครับ ก็สามารถเข้าไปที่ที่ตัวละครได้แล้ว นี่ครับ ก็จะมีการบอกชื่ออยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็มีธาตุธาตุคือตรงนี้ครับ เอ่อตัวละครหลักของเราเป็นธาตุกายภาพนะครับ แล้วก็มีเพจ เป็นทำลายล้างเพจตัวนี้จะต่างกันแต่ละตัวนะครับ ก็คือ ทำลายล้างของเรานะครับ ก็จะเป็นมีความสามารถในการทำ damage และอยู่รอดที่ไม่ธรรมดา โอ้โหว้าว และสามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพการต่อสู้แบบต่างๆได้ นี่นะครับสำหรับตัวเรา นี่เป็นรายละเอียดของตัวเราครับ ก็จะมีสี่ค่าตามที่บอกไปคลิปแรกนะครับ ก็คือ เอช พี Attack ป้องกัน แล้วก็ความเร็ว ความความเร็วของเราหนึ่งร้อยนะ อันนี้ก็น่าจะต้องใส่อาวุธนะครับ หรือว่า Artifact ในเกมเหมือนเกนชิน ก็มีอัตรา Critical Damage Critical เอฟเฟกต์การทำลายล้าง การรักษาฟื้นฟู ฟื้นฟูพลังงานปะอันนี้อ่าใช่ ฟื้นฟูพลังงานก็ใช้เหมือนอันนี้นะ ประเภท damage นะครับ ก็โบนัส อันนี้คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ ไลคอ อ๋อ เหมือนอาวุธ เหมือนอาวุธนะครับ นี่ซีซีหน้าซีโคตรเท่อะ กระจกนะครับ เสียสามหมื่นเพื่อดูไหลตัวละครที่ชอบนะครับ ส่วนของ เอ่อ อ่าแย่ละ ลืมตัวชื่อตัวละคร โอเค มัช น้องมัดของเรานะครับ ก็เป็นสายอนุรักษ์ แล้วก็เป็นธาตุน้ำแข็งนะครับ น่าเป็นธาตุน้ำแข็งเนาะ จากจาก จากสัญลักษณ์แล้วอะ ซึ่งทุกอย่างก็คล้ายๆกัน ไม่มีอะไร แต่เป็นสายธนู โอเค แล้วตรงนี้มีอะไรเอ่ย ข้อมูลผู้บุกเบิก ใช้ตัวละครสนับสนุน นี่เรื่องแต่เองเป็นตัวละครสนับสนุน อันนี้เป็นเพื่อนร่วมทาง อ๋อ อันนี้โชว์ อันนี้เอาไว้โชว์เพื่อน โอเค ส่วนอันนี้ เอาไว้เรียกใช้เป็นเหมือนสนับสนุนเพื่อนนะครับ ก็ ก็คือ ช่วยเหลือผู้อื่น แล้วหลังจากที่ เออ ผู้อื่นเอาเอาตัวเราไปใช้เนี่ย เราก็จะได้ตังค์ตังเครดิตเนี่ยน่าจะเป็นตังค์อ่ะ โอเค เหมือนเฟดโก โอเคครับ มา เรามาต่อกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเวลาไปสามนาทีละ
珍しいものがたくさんあるでしょ。これらはいわゆる器物。ヘルタはこういうものを集めるだけ集めて使わないんだ。
ครับท่าน
だから
ครับ
どれも埃をかぶってるの。意味わかんないよね。
อู้แหลกแหลกแหลกนิดหน่อย บ้อง
反物質レディオ。
บ้อง
あいつら逃げてきたんだ。うちが懲らしめてやるから見ててね。
ฟาดเข้าไปจุดอ่อนเนี่ย คือน้องมันของเราเนี่ยบอกให้หนีนะเราก็ฟาดเข้าไปเลยไงเพราะว่าประตูมันเปิดไม่ได้ไง
うちに出くわすなんてついてないね。
นี่คือสัญลักษณ์ของประเภทจุดอ่อนนะครับก็คือแพ้ธาตุอะไร ตัวในคอนี้ตัวเนี้ยเป็นแพ้ธาตุน้ำแข็ง ตีเข้าไป การโจมตีปกติยิง เฮ้ยแช่แข็งด้วย
始めるか。
เฮ้ยเรา test on ก่อนได้ป่ะ ท่าอะไรอะ ลองดูก่อน
かゆくもない。
เหมือนคาฟก้าเนาะเออการตีเหมือนคาฟก้านะครับ โอ้ยโดนเอาไปหนอกเล่นแล้วโอ้ยอ่ะแช่แข็งตาย
うちの出番。ほら。
ตีธรรมดาครับ
お前の番だ。
ธรรมดาด้วย อุ้ยอุ้ยแรงแรงแรง อ้าว โดนท้อนตาย อันนี้นะเป็นฮิวป่ะจากสัญลักษณ์ defense ไหนลองดูสิ
動かないでね。今祝福してあげるから。
อ๋อเพิ่มโล่เพิ่มโล่โอเค แล้วก็ burst โตเข้าไป กับชุดเลย
殴ったね。
อ้าว
うちに出くわすなんてついてないね。
มาละ อย่างนี้มาแล้ว Test on
ルールは破るためにある。
Test on มาแล้ว เอ่อถ้ามาตายในหมวดนี้จะอ๋อโอเคเป็นหมวดที่เพิ่ม เพิ่มความแรงขึ้นมาแล้ว Test on
楽にしてやる。
โอ้โห นี่แหละครับเอมิยาชิโร่
おお、人って見た目によらないんだね。
โอ้ฝีมือนายก็ไม่เร็วกันเนี่ย
あんた戦闘に慣れてるじゃん。
อ๋อฮะนี่ครับเป็นอธิบายจุดอ่อนโอเคช่างมันไปโอเคครับ map กด เอ็ม ได้ไหม เฮ้ยเปิดได้ ชอ ชั้นลบหนึ่งชั้นใต้ดินชั้นหนึ่ง แล้วก็ชั้นสอง Jesus เฮ้ย เพิ่งเห็น พลังงาน และแปดสิบเยอะกว่าเกนชินหกไอ้ตั้งยี่สิบแน่ โอเคครับเข้าไป อะไรครับน่ะ อ๋อนึกว่าไอ้เสา นึกว่าให้ดูเสา
後で真ん中のエレベーターから下に降りて主制御部分を目指そう。
เดี๋ยวเราจะขึ้น เดี๋ยวเราจะขึ้นลิฟต์ตรงกลางนั่นลงไปที่
道は知ってる？
Master Control Zone นายคุมทางที่นั่นไหม คุ้นทางที่นั่นไหมนะครับ
あれ？
เอ๊ะ
そういえばあんた
แต่จะว่าไป
宇宙ステーションの制服を着てないけど、
ชุดที่นายใส่ก็ไม่ใช่ชุดของเจ้าหน้าที่ในสถานีอวกาศนี่นะ
本当にここの人なの？
นายเป็นคนของที่นี่จริงๆเหรอ ฉันจำไม่ได้นะ
記憶喪失？
สูญเสียความทรงจำเหรอ
やっぱり怪我してるみたいだね。
ถ้าหากจะได้รับบาดเจ็บมาสินะ
もういいよ。もう聞かないよ。
ช่างเถอะ ฉันไม่ถามแล้วก็ได้
行こう。うちが無事に送ってあげるから。
ไปกันเถอะ ฉันจะพานายไปส่งเอง น้องมัช เอาเล็งไม่ได้อะเอาไม่มันเลย จบละ ถ้าเกนชินนี่เล็งได้นะ อ๋ออ๋ออ๋อ cutscene เมื่อเข้าใกล้ศัตรูจะสามารถตรวจสอบประเภทจุดอ่อนของศัตรูได้ โจมตีด้วยประเภทที่เกี่ยวข้องเพื่อเข้าสู่การต่อสู้และลดทอน อ๋อโอเค เอ้ยเอ้ยหลบ หลบไม่ทันแล้ว อ้าวเฮ้ยจุดอ่อนพอดีเลยอ่ะนะ ถึงกับเสียงค้างอ่ะ ถึงกับเสียงค้างครับ เฮ้ยอันเฟนอก ชิบหายแล้ว
うちに出くわすなんてついてないね。
ล็อก absolute ล็อก แย่ละ เราต้องใช้ skill Defender
うちがいるんだから負けないよ。
เพิ่มโล่เลยน้องครับ เอาละ จากนั้นจุดอ่อนของมันตัวนี้แค่ตัวเดียวฟาดก่อนครับ
逃がさない。
จะยิงไหมครับ
たまには真面目にいこっか。
อันตีครับ
うちのとっておきをくらえ。うん。
มาแล้วหยิบลูกธนูมาเซล่า ทำลายเกาะครับแล้วทุกตัวโดนแช่แข็ง สวยเลย เรียบร้อยโดน
うちの出番。
โดนน้ำแข็งกัด นั้นไม่โดน อ่าเรายังโดนล็อกอยู่ แต่เรายังมีเอฟเฟกต์ของนอมัส อันนี้ไม่แพ้นะครับ เรายิงใส่ตัวนี้ไว้เลย
ほら。
ยู อืม โหยอันเฟนอก
殴ったね。
ยิงส่วนครับ
逃がさない。
turn-based จริงๆนะเนี่ย อืม
うちに出くわすなんてついてないね。
เดี๋ยวละเรายิงได้อีกตานะครับ เอฟเฟกต์ยังไม่หาย
始めるか。
ตีเข้าไปครับ skill test on
ルールは
อันกายได้แล้วคือศาสตรา
破るためにある。
เราฟาดเข้าไปเลย
せい。
สิ้นสุดการต่อสู้ โอเคครับ นี่มีอะไรให้สำรวจไหม ไม่มี โอ้ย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  โอ้บันไดล่องหน มองไม่เห็นจริงนะ ถ้าเดินแบบไม่สังเกตจริง กล่องครับ อันนี้คุยได้ อันนี้ฟื้นฟูค่า เอช พี แต่เราเต็ม ของ
いい感じだ。
เก็บเวลไปครับ เก็บเวลไป
あ、
อะ
わかった。
ฉันว่าแล้วเชียว ได้แล้วเหรอ
ううん、
เปล่าดูเหมือนลิฟต์จะเสียน่ะ
エレベーター壊れてるみたい。
กดปุ่มแล้วไม่ตอบสนองเลย
ボタンが反応しないの。
<laughs> เพลงตีมเพลงตีมน่ารักอ่ะ
ここに万能な炭鉱先生がいればよかったのに。
ถ้าแทนผู้รอบรู้อยู่ที่นี่ก็ดีสิ เขารู้เรื่องแปลกๆเพียบเลย
炭鉱はね、
ไม่น่าเขาอาจจะซ่อม
不思議なことをたくさん知ってて、エレベーターも直せる。
<laughs> ซ่อมลิฟต์เป็นก็เป็นได้ เดี๋ยวสิ ไอไอเขาว่าแปลกๆนี่แปลกๆใช่ มันแปลกจริงๆอะครับ แปลกๆอะ
それは俺でも無理だ。
ฉันซ่อมไม่เป็นหรอก อ๋อเอา จบเลย
なんでここにいるの？
นายมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย
どうしてうちらより早いの？
ทำไมถึงมาไวกว่าพวกเราอีกล่ะ
別の通路を通って
ฉันมาอีกทางนึงน่ะ
一つ上の階から来た。
ฉันอ้อมขึ้นไปด้านบน ได้เห็นพวกเธอออกมาจากห้องมอนิเตอร์พอดี
ちょうど監視室からお前たちが見えたんだ。アーランは監視室にいた。
อารันก็อยู่ในห้องมอนิเตอร์
少し負傷していたが、
อารันก็อยู่ในห้องมอนิเตอร์ด้วย
命に別状はない。
เขาได้รับบาดเจ็บนิดหน่อย แต่ไม่ได้เป็นอันตรายถึงชีวิต
見つけたんだね。
นายเจอเขาแล้วเหรอ
アーランはこのエレベーターの動かし方を知ってるかな？
ว่าแต่อารันรู้ไหมว่าลิฟต์นี้เป็นอะไร
防衛課の責任者だから知っているだろう。
เขาเป็นถึงหัวหน้าฝ่ายรักษาความปลอดภัย น่าจะพอรู้แล้วนะ
じゃあ彼と合流しよう。
งั้นเราไปหาเขากัน ตึงตึงตึง ได้มาแล้ว แดนตะกร้า จัดทีม ให้เรากดปุ่มนี้ เลือกรูปแบบจัดทีม เพิ่มตัวละคร เลือกแดงเข้าไป เพิ่ม เรียบร้อยอู้สวยนะ ทำเป็นเล่นไป กดค้าง ดูหน้าตัวละคร สนับเวลแน่เลย ช่วยเลย อ่ะ ไม่ใช่เลือกแดน อ่าถูกถูกด้วย เอาเวล เพิ่มเลเวลเป็นเวลสี่ เหมือนจะเป็นตัวแบกเลยอะแต่ผมไม่ใช่ไงเรา ต้องเป็นเอ็มยาชิโร่ นะครับไปหาอารันกัน กดค้างด้วยนะ เทคนิค ความสามารถพิเศษของตัวละคร เอ่อ กด E ใช้เทคนิคของมัช
これ
อ๋อ skill โอเค โอเค อ่า
どけ。
รู้แช่แข็งซะด้วยเทคนิค
騒ぎを起こしたくはない。
สามารถแช่แข็งได้ ตัวของ เอ่อ แดนเป็นธาตุลม ธาตุลมทำอะไรได้บ้าง single attack ครับ single attack แทงแทง กับล่วงเลยอ่ะ
うちってばなかなかやるじゃん。
ไม่มีล็อก งั้นตีธรรมดาไป skill ครับ เลือกล็อกสองตัว ฟาด ล่วงเลยอ่ะ โดนเอฟเฟกต์ลมเข้าไป ล็อกคือ
争いに意味はない。
แต่ไม่ได้ตีหรอกนะ เดี๋ยวตายซะ อืม โอ้ถ้าถ้าคาใต้ก่อนล็อกหายด้วยนะครับ เอาละ
ほら、
ยิง ใช้ skill
たまには真面目にいこっか。
ulti
うちのとっておきをくら
ไม่รู้ชื่อ ulti ด้วยอะ
え。うん。
แต่น่ารักมาก ยิงเข้าไป บุ้ม
始めるか。
แช่แข็งต่อเนื่อง และฟาดไปด้วย ฟอง เรียบร้อย ผมอาจจะต้องเสียบแฟลชไดรฟ์แล้วเล่นเอ่ออัดคลิปไปด้วยนะ ว่า รู้สึกว่าแม่งกินเยอะจริง เอาละ
貴様たち
นึกว่าจะเป็นคนเท่ๆสิ
仲間なのか。
พวกเธอมาด้วยกันเหรอ
そうだよ。
ใช่แล้ว
うちもこの人も
ฉันกับเขาเป็นสมาชิกของ Astra Expert
星球列車の乗員だから安心して。
ああ。
โอ้
ミス・ヘルタが支援に来るよう要請したのか。
คุณเฮอร์ซ่า ขอให้พวกเธอมาช่วยงั้นเหรอ
ただの偶然だ。ミス・ヘルタが列車に依頼した異物を入手したため、
แค่เบิร์นเอิญอ่ะ พอได้ relic ที่เฮซ่า
約束通り届けに戻ってきたに過ぎない。
ให้ทีมขบวนรถไฟมาช่วยหา หาแล้ว
それが
แล้วก็เลยนำมาให้ตามที่ตกลงไว้แต่ดันมาเจอกับการบุกรุกพอดี
まさか襲撃現場に出くわすとはな。
なんで反物質レギオンに目をつけられたの？
ทำไมพวกเธอถึงตกเป็นเป้าหมายของกองทัพอันติเมทัลได้ล่ะ
あいつら宇宙ステーションをターゲットにしてて、
ดูเหมือนเป้าหมายของการโจมตีพวกมันจะเป็นสถานีอวกาศ
星の地表には全く興味なさそうだけど。
ไม่ได้สนใจพื้นผิวของดวงดาวนี้เลยนะนี่
俺にも
ฉันเองก็ไม่รู้
見当がつかない。
ไม่รู้เหมือนกันกองทัพ
レギオンの到来は不審な点が多い。
บุกมาได้จังหวะมาก หลังจากที่ระบบป้องกันของสถานีล้มเหลวได้ไม่เป็นทันไร
ステーション内の防衛システムが突然ダウンし、しばらくしたら
เจ้าพวกนั้นก็โผล่มาเลย
奴らが現れたんだ。お嬢様、
คุณแอสตา
アスター所長はまず人員を避難させ、
หัวหน้านักวิจัย อพยพเจ้าหน้าที่เลย
俺は避難者の援護を任された。
ทันที
だが
ตอนแรกฉันรับผิดชอบ
最後に油断してしまってな。
คุ้มครองทุกคนระหว่างการอพยพ แต่คิดไม่ถึงเลยว่าจะล้มเหลวไม่เป็นท่า
自分を責めるな。お前は足と利き手を負傷している。
อย่าโทษตัวเองเลย ขากับมือข้างที่ถนัดของนายบาดเจ็บแบบนี้
ここに身を隠してレギオンとの交戦を避けたのは
การซ่อนตัวอยู่ที่นี่และหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับกองทัพโดยตรงถือเป็นการตัดสินใจที่ดีมาก
十分に冷静な判断だ。
そうそう。ほとんどの人は避難したし、
ใช่แล้วล่ะ เจ้าหน้าที่ส่วนใหญ่ถูกอพยพไปยังเมืองที่
今の課題は主制御部分に戻って反撃することだ
ไปยังที่ปลอดภัยแล้ว เพราะฉะนั้นภารกิจที่สำคัญที่สุดคือการกลับไปที่
よ。だから、その、
Master Control Zone
エレベーターの使い方知ってる？
เพื่อวางแผนตอบโต้ว่าแต่นายรู้ไหมว่าลิฟต์นี่ใช้ยังไง
起動できないんだよね。
มันใช้ไม่ได้น่ะ
避難完了後、レギオンに主制御部分へ攻め込まれるのを防ぐため、
หลังจากอพยพเรียบร้อยแล้วลิฟต์ทั้งหมดจะถูก ปิดการให้เอ่อเข้าถึงชั่วคราว
エレベーターの権限は一時的に遮断されたんだ。
เพื่อป้องกันไม่ให้ กองทัพโจมตี Master Control Zone
アスターお嬢様から俺を探すよう依頼された時、
ถ้าคุณแอสตาขอให้พวกเธอมาตามหาฉันก็น่าจะให้กุญแจ
解除用の暗号キーを渡されなかったか。
ไขรหัสสำหรับปลดล็อกลิฟต์มาด้วยใช่ไหม
確か
เหมือนว่าเธอจะให้
カードをいちまい渡されたよ
ให้การ์ดฉันมาอยู่ใบหนึ่งน่ะ
美月。
มัส
うな。どこにしまったか忘れちゃった。
แล้วฉันจำไม่ได้แล้วว่าเอาไปไว้ที่ไหน
おい。
เธอ
あ、あったあった。
อ่ะ ฉันเจอแล้ว
お前というやつは。
ฮะ ฉัน
キーが見つかったのなら行動を開始しよ
ในเมื่อเจอกุญแจไขรหัสแล้วก็เริ่มเลยดีกว่า
う。エレベーターの権限は
ฉันควบคุมอยู่ตรงนั้น
あっちにある操作台で解除できる。
ใส่เลยมัด ไม่ได้ใช้การ์ดหรือ เตะ เตะ แต่ไรเตะเตะข้อมือ
行くぞ。
ไปกันเถอะ
待て。
เดี๋ยวก่อน
最上層のエレベーターの入り口だけ起動させた。
ฉันเปิดเฉพาะลิฟต์ชั้นบนสุดเท่านั้นนะ ต้องรีบ
そこから行くぞ。
ต้องเดินไปทางตรงนั้น ยุ่งยากขนาดนั้นเชียว
レギオンがエレベーターを使って主制御部分に侵入することは
จะปล่อยให้กองทัพใช้ลิฟต์บุกเข้าไปใน
絶対に避けなければならない。
Master Control Zone ไม่ได้เด็ดขาด
俺はカインの安全を最優先する必要がある。
ฉันต้องนึกถึงความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ไว้ก่อน
だから
ยังไงก็รบกวนทุก
貴様らには少しだけ回り道してもらう。
คนเดินอ้อมกันหน่อยนะ ขอโทษด้วย
黒。
貴様らってどういうこと？
ทุกคนนี่หมายความว่าไงแล้วจะไม่มาด้วยกันเหรอ
アーランは一緒じゃないの？
俺は思うように動けない。
จะเดินไม่ค่อยสะดวก
貴様らの足を引っ張ってしまうだろう。
จะไปเป็นพยะเธอเปล่าๆ ฉันจะอยู่ที่นี่ดีกว่า
俺はここに残って、
พอพวกเธอไปถึงแล้ว
そっちが無事に到着した後に
จะปิดการเข้าถึงของลิฟต์ให้เรียบร้อย
再度権限を封じる。
ไม่นะอารัน นายจะสละตัวเองอย่างนี้ไม่ได้นะอารัน
その心配は必要ない。
นายไม่ต้องเป็นห่วงว่าจะเป็นภาระหรอก
エレベーターの権限は
ส่วนเรื่อง
主制御部分からでも操作できるのだろう。
ปิดการให้เข้าถึงลิฟต์ทำที่ Master Control Zone ก็น่าจะได้หรือเปล่า
そうだよ。
ใช่ใช่ฉันกับบูเฟมาที่นี่กันสองคน
うちら二人でここまで来れたんだから。
ตอนนี้มีแดนเพิ่มมาด้วยอีกคนเพราะงั้นนายสบายใจได้เลย
それに炭鉱もいるんだし。反物質レギオンはうちらに任せて、
เรื่องกองทัพ
アーランは自分のことだけに集中すればいいよ。
ให้เป็นให้พวกเราจัดการเองอารัน นายแค่ทำตามที่พวกเรา อ๋อ นายแค่ตามพวกเรามา โอเค เชื่อใจพวกเราสิ
ありがとう。
ขอบคุณนะ อืม ตัวละคร กดปุ่มค้างไปที่ตัวละคร เข้าสู่ฐาน โอ้แท่นอัพ skill เลือก ยืนยัน ปลดล็อก ว้าว โอเค รู้สึกว่ามันจะเป็นเหมือนไอ้ระบบของ Open World ของไกนะครับ ก็คือเหมือนปลด skill ไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าจะยุ่งยากหรือเปล่า แบบเพิ่มแบบนี้เป็นสิบได้หรืออะไรพวกเนี้ย ไม่งั้นต้องหาของบานเลยนะ เกมเนี้ย โอเค ไปขึ้นลิฟต์ครับ
反物質レギオンの侵入の目的に心当たりはあるか、アラン。
ปาด อ่ะ
ミス・ヘルタの収集品が目当てだろう。だが。
ต้องมีอะไร ฟาดเข้าไปเลย กองอยู่ตรงหน้า จะไม่เก็บได้ไงเล่า
争いに意味はない。
แพ้ธาตุลมด้วย ถ้าอย่างนั้น
生死虚実、一年の間なり。同点牛
สกิล หุย
超無一角。
สวยจริงๆสวยจริงๆ ไปไม่ได้ครับ
いい感じだ。
เอ๊ะ ไม่เหมือนกดได้เลยอะถ้าควบคุมอ๋อไม่ได้ โอเค อันนี้ก็น่าจะไปไม่ได้เพราะสีแดง เพราะฉะนั้นเราช่างปลาย เนี่ยคุยได้ เป็นฟูไม่ ก็ไอแทนนะคือแทนฟื้นฟูโอเคจำไว้จำไว้ เก็บ นี่ปลดอยู่ ฟาด รีสโต ฟาด อันนี้คือฮิวโอเค ฟาด แต่ก็สร้างโลกขึ้นมา โว้โว้โว้ได้ โว้โว้โว้ไม่หนุกไม่หนุกไม่หนุกอันนี้ไม่หนุกจริง สร้างโลกให้ตัวเองก่อน
動かないでね。今祝福してあげるから。
เอาเคสออนหายแล้วอ่ะ จบแล้ว แทงเข้าไป action เพิ่มเติม เอ่อ ล็อกตัวเอง ชิเป่ง ได้อยู่ได้อยู่ ยิงไปครับ แล้ว skill
お前の番だ。
เติ้ลหนึ่ง แทงครับ skill ไปก่อน ค่อยไต
生死虚実、
ulti
一年の間なり、
อะไรรีดรีมนี่แหละ
同天竜儀、超無一角。
เกือบไป
ちょ、ちょっと負けたからって仲間を呼ぶのはずるくない？
毎度こんなスリルを味わうなんて。まあ帰ってこられたし結果オーライね。みつきちゃん、タンコ、お疲れ様。
คือไอ้ที่เห็นว่าแหลกๆเนี่ยมันเกิดจากคือว่าตอนเนี้ย ไดซีอ่ะ น่าจะใกล้เต็มแล้ว <laughs> อ่ะอ่ะโอเค ฮิเมโกะนะครับโอ้ว้าวคานมาจากเดฟ <laughs> จะขึ้นมาจากเดฟ เอ่อ มาร์ชแลนด์ ขอบคุณที่พวกเธอ ขอบคุณพวกเธอมากนะ
姫子、
ฮิเมโกะ
もっと早く来て。
ทำไมมาใช้จังล่ะ
最後に相手した反物質レギオンは
พวกกองทัพแอนติแมทเทอร์กลุ่มสุดท้ายยกขโยงมาอย่าง
バッタみたいだったんだよ。
กับฝูงตั๊กแตนเลย
うちは弓を使ってるし、
ฉัน และฉันก็ใช้ธนู
すごく苦労したんだからね。
ซะด้วย ยิงจนเหนื่อยเลย
早く来ても意味がないわよ。
มาเร็วแค่ไหนก็ไม่ต่าง
私のレールガンなら確かに一掃できるけど、
ถึงปืนใหญ่ของฉันจะจัดการได้ในคราวเดียว
ヘルタが戻ってきて宇宙ステーションの現状を見たら
แต่ถ้าเฮสซ่ากลับมาเห็นสถานประกาศอยู่ในสภาพแบบนั้น
絶対に私を責めるでしょ。
เธอคงคิดบัญชีกับพวกเราแน่ๆ
大丈夫？アーラン。
เป็นไรไหมอารัน แอสตาเป็นห่วงนายมากเลยนะ
アスターが心配していたわよ。
大した怪我じゃない。
ฉันโอเค
傷口に包帯を巻けばいい。
แค่พัน แผลนิดหน่อยก็ได้แล้วขอบคุณพวกเธอนะ
感謝する。俺は先にアスター所長に状況を報告しに行く。
เดี๋ยวฉันจะรายงานสถานการณ์กับหัวหน้านักวิจัยแอสตาก่อน
じゃあな。
ไว้เจอกัน จ้านะ
はじめまして。私は姫子。
นี่สวัสดีจะเจอกันครั้งแรกนี่นา
星球列車のナビゲーターよ。
นั่นคือฮิเมโกะผู้บังคับเอ่อ ผู้บังคับขบวนรถไฟ แอสตาเอ็กซ์เพรส
つまり列車の全行動は姫子の言う通りってこと。
หรือพูดอีกอย่างได้ว่าไม่ว่ารถขบวน รถไฟจะทำอะไรก็ต้องฟังฮิเมโกะนะ
ここまで来る間、
ว่าแต่ก่อนหน้านี้
美月ちゃんに迷惑をかけられなかった？
เจ้ามัส คงไม่ได้ก่อเรื่องวุ่นวายอะไรให้นายหรอกใช่ไหม
あんた、ちゃんと考えてから答えてよね。
BlueFlame คิดดีๆแล้วค่อยตอบล่ะ ไม่เจอผู้หญิงคนไหนป่าเท่านี้มาก่อนเลย ไม่เคยเจอผู้หญิงคนไหนให้เราเลยเท่านี้มาก่อนเลย งั้นฉันไม่ตอบดีกว่านะ อืม จากการระลึกความหลังใน อี พี แรก ล่าเริงแล้วกันนะ เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด
うちらは若いんだよ。
นี่พอเราเป็นวัยรุ่นก็ต้องก้าวหน้า
はつらつと前に突き進むべきでしょ。
ก้าวไปข้างหน้าอย่างกระฉับกระเฉงไงล่ะ
この人
BlueFlame นี่ก็ตาดีนะเนี่ย
結構見る目があるよね。
ว่าไหมแดง
でしょ、タンコ。
俺には黙秘権がある。
ฉันมีสิ่งที่จะไม่พูด
<laughs> 若者はすぐに打ち解けるわね。
วัยรุ่นนี้เขากันง่ายดีนะ
あんたたち、もう仲良くなってるじゃない。
ดูท่าพวกเธอคงจะสนิทกันแล้วสินะ
行くわよ。
ไปกันเถอะแอสตาคงเป็นห่วงพวกเธอจะแย่แล้ว
アスターがあんたたちを心配してるわ。
ทดลองใช้ฮิเมโกะ อ่า โอเคครับ ก็มาถึง Master Zone แล้วนะครับ ก็ Honkai Star Rail นี่แต่ละคลิปนี้ก็นานอยู่นะ น่าจะประมาณยี่สิบ ยี่สิบถึงสามสิบนาทีได้เลย แต่ไม่ถึงสี่สิบเนาะ อ่ะ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ สำหรับการเดินทางมาถึง Master Zone ก็ยังไม่มีอะไรต้องสอนเนาะ เพราะว่ายังเป็นในเรื่องอยู่ เดี๋ยวรอมันจบในเรื่องอะไรต่างๆก่อนนะครับ ก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้กันก่อนแล้วกันครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วติดตามตอนหน้าตอนต่อไป เนื้อเรื่องต่อไป และเจอกันครับ ช่วงเวลาอันเงียบสงบของจักรวาล
あ。